สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบสอง มกราคมนะครับ สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ วันนี้ เราอยู่ที่สวนอีกแปลงนึงนะครับ อยู่ที่ หน้า อบต.โกสัมพีนะครับ ก็ เราจะมา ทำการเอาดินเท ดินเทเป็นกองกองซาลาเปานะครับ เพื่อจะปลูกทุเรียนนะครับ ดินก็ประมาณนี้นะฮะกองเป็น กองกองไว้นะครับ ก็น่าจะประมาณ คร่าวๆร้อยแปดสิบ ร้อยแปดสิบแปด ร้อยแปดสิบแปด กองนะครับร้อยแปดสิบแปด กองแล้วก็จะมีทำถนน สองด้านนะครับ ก็น่าจะประมาณสักสองร้อยกว่ารถนะครับ ก็น่าจะมันใช้เวลามันสามวัน ประมาณสามวันน่าจะได้ นะฮะ ประมาณนี้ครับ